สวัสดีค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่จะทำกาแฟให้คุณพ่อนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเฌอมีนะคะ จะทำกาแฟให้คุณพ่อกินนะคะ พ่อจะกินอะไรนะลูก
ก็จะกินอเมริกาโน่ค่ะ
อ๋อโอเค นี่นะคะเป็นอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ที่น้องจะทำกาแฟให้พ่อนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
โอ้ แก้ใส่กาแฟให้กินกล้วย
ไหนคะกล้วยอยู่ไหนเอ่ย นั่นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค
กาแฟใส่ในนี้นะคะ
อ๋อ หอมไหมคะ ดมดูสิ โอเคค่ะ อ๋อ ให้แน่นๆใช่ไหมคะ โอเค
ในนี้นะคะ
เทน้ำลงในไหนคะ ชี้สิ อ๋อ โอเคค่ะ เทเลยค่ะ เอาใส่ตรงไหนคะ โอเค
ปิดค่ะ
วางลงเลยค่ะ โอเค เก่งมาก ตั้งเลยค่ะ
จะมีเดินเดินวนรอบๆเลยเดินเดินดู
เดี๋ยวเรารอกาแฟขึ้นมากันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ต้มกาแฟกันแล้วนะ มาแล้วพี่สาว นี่ค่ะ พี่สาวจ๋า เห็นไหมลูก
ค่ะ
นี่
ว้า
สวยไหมคะ
ว สวยค่ะ
เอาพ่อปิดให้หน่อย พ่อปิดแก๊สให้แล้วค่ะ นี่นะ สวยจัง นี่ น้ำพุเหมือนน้ำพุเลยค่ะ <laughs> โอ้ เทเลยค่ะพี่สาว โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ เก่งมาก
ย้อนนะแม่
เอาไปให้พ่อนะคะ ถือดีๆค่ะ หอมจัง เยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม พ่อบอกให้หน่อยนะ
<laughs> เอาบ๊ายบาย เก่งมากค่ะ